วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อกับผมวันนี้ผมมายืนอยู่ บนเชิงสะพานบนสะพานนะครับผมพามาดูที่ติดถนน6เลน นี่ครับที่ด้านล่างนี่เลยแปลงนี้นะครับเนี่ยแปลงนี้ที่ติดกับอู่2ไร่3งาน67ตารางวาอยู่ในตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ค่า2ไร่3งานเนี่ยค่ายกแปลงนะครับ 6.5 ล้านบาท 6.5 ล้านบาทค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นคุดแดงนอซ่อซี่จอนะครับเราจะเห็นพื้นที่ด้านข้างเนี่ย ขุดบ่อทำคันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เป็นพื้นที่ที่ติดถนน6เลนนะครับผม นี่ผมมาอธิบายมุมด้านสูงนะครับให้เรามองเห็นชัดเจนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงไปข้างล่างต่อ นี่ครับ เราจะเห็นบริเวณรอบข้างนี่ครับถ้า <coughs> เรามองไกลๆไปตรงนู้นนะครับเราจะเจอ ไม่ห่างจากสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะครับผม ที่แปลงนี้ห่างจากตัวเมืองสุพรรณประมาณ 6-7 กิโลนะครับ ก็ได้ยังไงเดี๋ยวผมพาไปเยี่ยมชมด้านล่างกันนะครับผม ตอนนี้ผมมาอยู่ข้างล่างหน้าที่ดินแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นถนน6เลนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นค่าเข้าตัวเมืองสุพรรณบุรีห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรีประมาณ 5-7 กิโลนะครับผมตรงนี้ นะครับเราเข้าไปแล้วก็จะเข้าตัวเมืองเราจะผ่านสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะครับพิพิธภัณฑ์มังกรนะครับเราก็ทางตัวเมืองส่วนตรงนี้ ส่วนฝั่งนู้นนะครับเราจะไปทางอู่ทองนะครับแล้วก็ ไปทางนครปฐมส่วนสะพานตรงนี้จะเป็นเส้น357ที่ค้ำเส้น321เราจะไปกรุงเทพนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะไปทางดอนเจดีแล้วก็ไปซี่ประจันหรือจะไปทางชัยนาทได้หมดนะครับผม ตรงนี้จะเป็นถนน6เลน หน้ากว้างเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ75 เมตรโดยประมาณนะครับซึ่งหน้ากว้างจะเริ่มจากจุดนี้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ที่ด้านข้างเนี่ยเขาได้มาขุดบ่อทำคันก็จะเริ่มจากจุดนี้นะครับจุดเนี้ยหน้ากว้างก็จะไปยันอู่รถนะครับด้านข้างเนี่ย นะครับ75 เมตร ส่วนด้านแถบอู่รถเนี่ยจะลึกลงไปประมาณ68 เมตรส่วนด้านล่างเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ80 เมตร ด้านข้างแถบนี้นะครับแถบนี้จะกว้างลึกลงไปอยู่ประมาณ40ประมาณ50 เมตรนะครับโดยประมาณเนี่ยนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีอู่ซ่อมรถมีโรงงานอู่ยาเมทัลชีตนะครับผมแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามแถบนู้นจะเป็นปั๊มน้ำมันเอสโซแล้วก็จะมี ปั๊มแก๊สนะครับ บริเวณนี้เป็นเชิงธุรกิจนะครับเป็นเชิงธุรกิจ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ที่ว่าเหมาะกับทำธุรกิจนะครับลงทุนทำธุรกิจ ก็เป็นที่แปลงที่ผมแนะนำนะครับผมติดถนน6เลนนะครับเหมาะกับทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเปิดร้านค้าไอ้ร้านค้าร้านอุปกรณ์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็เหมาะครับ เหมาะ เลยย่างด้านข้างเนี่ยมาทำขอบคันไว้ชัดเจนแล้ว พื้นที่ ห้องแปลงเนี้ยไม่ติดโค้งนะครับเราจะห่างจากโค้งอยู่ประมาณสักราวๆประมาณสัก 40-50 เมตรนะครับเนี่ย รถสัญจรเยอะครับบริเวณนี้ ที่แปลงเนี้ย ที่ผมบอกอีกรอบนะครับที่แปลงเนี้ย2ไร่3งาน67ตารางวาอยู่ในตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีที่แปลงนี้นะครับติดถนน6เลนเนี่ย ค่ายกแปลง 6.5 ล้านบาท ค่าโอนครับซี่เจ้าของออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อ4จอนะครับผม ถ้าใครสนใจที่แปลงนี้2ไร่3งาน67ตารางวาเนี่ยก็โทรมาสอบถามผมได้ 098-845-1057 M ขายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อนะครับผม ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลง ที่แปลงนี้หันหน้าออกหน้าถนนเนี่ยทิศดีด้วยนะครับหันทางทิศตะวันออกนะครับผมเหมาะกับทำธุรกิจเลยนะครับ แล้วบริเวณนี้มีรถตู้วิ่งผ่านนะครับซึ่งรถตู้เนี่ยสามารถวิ่งเข้าตัวเมืองสุพรรณแล้วก็วิ่งไปทางนครปฐมนะครับผมถึงตัวเมืองนครปฐมเลย เดี๋ยวผมพาลงมาเดินดูไปข้างล่างนิดนึงนะครับมันอาจจะแฉะนิดนึงเพราะอาจจะเดินไม่ทั่วถึงนะครับเพราะขอโทษด้วยเพราะว่าพอดีว่าฝนตกลงมาหนักเมื่อคืนนะครับผม เนี่ย ก็จะอยู่จากจุดนี้นะครับ75 เมตรก็จะกว้างไปถึงอู่รถฝั่งนู้นนะครับส่วนด้านแถบนี้ จะลึกลงไปอยู่จากคณะถนนลงไปประมาณ40ประมาณราวๆ50 เมตรส่วนแถบนู้นเนี่ย จะลึกจากเทียบจากอู่รถนะครับลงไปประมาณราวๆ68 เมตรส่วนด้านล่างเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ80 เมตรนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตารางเรื่อง เนี่ยครับ ผมยืนอยู่จุดนี้นะครับนี่ จะกว้างไปถึงอู่รถเนี่ยอยู่ประมาณ75 เมตรส่วนแถบนี้จะลึกลงไปประมาณ68 เมตร ส่วนแถบนี้ที่ผมยืนนะครับลึกลงไปอยู่ประมาณ49 เมตรถึง50 เมตรโดยประมาณนะครับเป็นตารางเรื่องเนี่ยโดยประมาณส่วนด้านล่างจะกว้างอยู่ประมาณ80 เมตรส่วนด้านล่างพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ท่มไว้หมดแล้วตรงนี้เขาก็มาจกคันนะครับตรงนี้ยังมีโฉนดนึงครับเอามาจกคันจกอะไรไว้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นถนน6เลนมาลัยแมนนะครับ321มาลัยแมนเนี่ยนะครับผม ตรงนี้เราจะเข้าตัวเมืองสุพรรณ ตรงนี้เราจะไปอู่ทองนครปฐมส่วนตรงนี้จะสะพานตรงที่ผมไปยืนทีแรกเนี่ยจะเป็นเส้น357เนี่ยนะครับ357ถนนเลี่ยงเมืองธนบุรีก็357ตรงนี้ก็จะเป็นทางกลับกรุงเทพตามนิ้วผมเป็นทางกลับกรุงเทพนะครับผมตรงนี้ก็จะไป ดอนเจดีได้ ศรีประจันทะลุไปอ่างทองก็ได้นะครับผมไปชัยนาทไปได้หมดครับเนี่ย บริเวณรอบข้างเนี่ยจะมีบ้านคนมีโรงงานเมทัลชีตอู่รถปั๊มน้ำมัน ต้องมาดูที่จริงครับเป็นที่ดินที่สวยงามมากแล้วก็เหมาะทำเชิงธุรกิจโดยตรงนะครับเชิงธุรกิจโดยตรง พื้นที่เนี่ยต่ำกว่าถนนลู่ยูราวประมาณเมตรกว่าไม่ถึงเมตร50นะครับ ตรงเนี้ย เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับแต่ตอนนี้หญ้าขึ้นปกคลุมอยู่ คือต้องมาดูที่จริงครับเราถึงจะดูรู้นะครับว่าที่เป็นแบบไหน ก็ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ 098-845-1057 เอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม ย้ำอีกรอบนะครับวันนี้ผมพามาดูที่ ติดถนน6เลนนะครับติดถนน6เลน321มาลัยแมนแปลงนี้นะครับ2ไร่3งาน67ตารางวาอยู่ในตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี2ไร่3งาน67ตารางวาเนี่ยติดถนน6เลนเนี่ยเราขายยกแปลง 6.5 ล้านบาทค่าโอนครับ4เจ้าของออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อ4จอนะครับก็ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ 098-845-1057 เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผม แล้วก็ถ้าใครมาซื้อที่ดินแปลงนี้ก็ผมไปนะครับทางเราเองก็จะมีข้องสัมมนาคุณให้กับผู้ซื้อนะครับจะเป็นการวาดรูปให้ ไม่ว่าจะเป็นรูปเหมือนรูปวิวทัศน์รูป ครอบครัวเราจะวาดให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นแล้วก็มีบริการร่างการค่ายนะครับว่าจะปรึกษาเรื่องการถมดินขุดร่องขุดสวนนะครับทำอะไรในภายภาคหน้าหรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมปรึกษาเรื่องการซื้อที่ดิน นัดวันดูที่จริงที่ดินจริงก็โทรมาสอบถามได้นะครับนัดวันดูล่วงหน้านัดวันดูล่วงหน้าสัก1-2 วันหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าจะ add ไลน์มาโทรมาสอบถามก็ add ไลน์มาเบอร์โทรผมได้เลย 098-845-1057 เพิ่มเบอร์โทรเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ add ไลน์มา ก็วันนี้ผมก็พามาดูที่ดินดีงามหนึ่งแปลง น้ำไฟ ผ่านนะครับน้ำไฟเนี่ยเราจะเห็นอยู่ประปาไฟฟ้าผ่าน 100% นะครับและพื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วม 100% นะครับผมเราท่วมเสมอถนนไม่ท่วมแน่นอน 100% ณตอนนี้ก็ยังไม่ท่วม 100% นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมเลยสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชมช anel ของเอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคือกดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ทันคลิปค่ายที่ดินที่ผมลงให้ดูกันไม่ว่าจะชอบที่ดินแปลงนี้2ไร่3งาน67ตารางวา 6.5 ล้านบาทที่ถนน6เลนก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้หรือว่า จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดินจริงก็โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับผม วันนี้ผมก็พามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลง ที่แปลงนี้ดูไม่ยากครับเพราะมันติดถนนใหญ่ถนน6เลนนะครับ บรรยากาศดีแล้วก็ตรงนี้มีไฟฟ้าน้ำประปาไฟทาง โล่งโปร่งสบายนะครับเหมาะกับทำธุรกิจและไปได้หลายทางมากเนี่ยนะครับ ก็ผมให้ดูบรรยากาศอีกรอบ ก็ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม